FORD MC นะครับ สองจุดสอง นะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับ ลูกค้าเอาสเต็ปซิ่งนะฮะ จัดให้นะครับ นี่เป็นตัวเตี้ยนะฮะ รถเดิมๆนะครับ remap เพียวๆ อ่า เรามาดูความเร็วปลายนะครับ ลั่นๆนะฮะคันเร่งตึงๆนะครับ จัดให้ตามสั่งนะครับ ลูกค้าขอลั่นๆ จูนตามสั่งนะครับ ดูแรงม้าที่ได้นะฮะ ความเร็วปลายปลดเรียบร้อยนะครับ ไฟไม่มีโชว์นะฮะ ดูแรงม้าที่ได้นะครับ แรงม้าเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ แรงบิด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจูน สองร้อยสอง แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะ ก่อนจูน หลังจูนนะฮะ แตกต่างชัดเจนนะครับ